เชียร์เป็นไหม ไทยแลนด์ไทยแลนด์ขอเสียงหน่อยเอ้า
มาทำอะไรฝั่งนี้ ของเราฝั่งนู้นหนูมาไทยลงไทยแลนด์อะไรเนี่ยมีแต่ขี้เหร่ของเราอ่ะสวยๆพ่อฝั่งนู้นสวยๆไม่เอาของเราฝั่งนู้น
สวัสดี
สวัสดีครับ
เลยรถติดติดรถติดจริงๆวันนี้นะอุ้ยกว่าจะเข้ามาได้นี่ยากเย็นเหลือเกินอุ้ยตายตายดูกองเชียร์ทางนู้นสิคะเป็นระเบียบเรียบร้อยดีสมควรแล้วนะคะที่เป็นโรงเรียนของผู้ดีอะเนาะดูสิเด็กแต่ละคนน่ารักน่ารัก
โอ้ยไม่ต้องปลอมตัวหรอกครับ จำได้จำได้เป็นห่วงอยู่เป็นห่วงอยู่ <laughs> ตกลงนมเป็นมะเร็งหรือเปล่าครับ ใช่ใช่ถ้าเป็นเสียดายแย่เลยนมก็สวย
เอ้ยเต้นด้วยเอาเขาด้วยเหรอ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา กระผม จึงขอ เปิดงานการวิ่งมาราธอนเล็กๆสัมพันธ์ณบัดนี้
สวัสดีครับกับผมนกอยเซมเบ้เจ้าเก่านะครับวันนี้นะครับมาเป็นพิธีกรในการแข่งขันกีฬามหากุศลโอ้ไม่ใช่ครับกีฬารวมความสามัคคีนะครับเมื่อกี้จากสุนัยก็ยิงเปรี้ยงไปแล้วนะครับเท้าก่อนนะครับมันยิงมาทางผมเนี่ยครับผมหลบแทบไม่ทันเลยนะครับโอ้ยตอนนี้นะครับในกีฬาก็เผลอแผลบเนี่ยก็วิ่งไปนู่นแล้วนะครับโดยเฉพาะไอ้ทรงผมเนี่ยนะไอ้ดอกกระโล่สองดอกเนี่ยนะ <laughs> มาจากเรียนไหนเนี่ย
อย่ามาตามอย่ามาตามขอร้อง
กรรมการสนามตอนนี้วิ่งถึงไหนแล้วนะ เอาละครับรู้สึกจะผ่านตรงโค้งมาแล้วนะครับทั้งหมดก็มายืนกันตูจุดนั้นยืนทำอะไรกันมาเนี่ยอ๋อ ยืนยิงกระต่ายครับภาษาสุภาพนะครับภาษาแถวบ้านผมว่ายืนฉี่นั่นเองครับ
เฮ้ย เวนเยี่ยวอะไรตรงนี้เจียวบวม เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เจียวไอ้แปงมานี่เร็ว มาเร็ว
เดี๋ยวตามไปขออีก5 นาที
หาไม่ได้แล้วมาเร็วๆ ทางลัดเว้ยทางลัดทางลัดนี่
เอาเฮ้ยจะไปไหน
อย่าเสียงดังเดี๋ยวแผนแตกไปเร็ว
ฝูงหนอนยักษ์ลูกสาว จับมันเรียบร้อยแล้ว บ๊ายบาย
เอาเว้ยทางนี้ทางลัดเว้ย
มันจะดีเหรอวะ
เฮ้ยหรืออยากจะให้โรงเรียนนายชาติชนะไงวะ
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาปีน
ถ้าเราชนะปึ๊บสาวๆทั้งโรงเรียนต้องมา
ตามเรานะตามเราตามเรา
ตามเราไปไหนเราตามเรามันไปนู่นแล้วไง เฮ้ยอะไรวะ
มันเร็วเลยขนาดนั้นน่ะ
เฮ้ยวิลลี่ไม่เป็นไร มาทางนี้เรามีแผนเรามีแผนทางนี้
รู้แล้วนะ ท่านผู้ชมครับผมไม่อยากจะบรรยายเท่าไหร่นะครับแต่รู้สึกที่วิ่งนำหน้ามาเนี่ยรู้สึกจะเป็นโรงเรียนนานาชาตินะครับเบอร์9และออตโต้นะออตโต้นะครับมันทำมาได้ไงก็ไม่รู้เฮ้ย
โอ้ยแย่จริงๆถ้ามากแบบนี้ก็ไม่สนุกสิครับเนี่ย
<coughs> ยังไม่เสร็จศึกอย่าเพิ่งนับศพทหาร <coughs> เคยได้ยินไหมครับ
ไม่เคยยินครับ
ไอ้จ๋อง มาได้ไงวะ
พี่ทำไม
ก็ไอ้นี่นี่บอกว่าจะพามาทางลัด
เอ้าข้าว่าข้าสำรวจมาดีแล้วนะ
อ้าวไอ้จ๋องแล้วเอ็งเป็นอะไรวะเนี่ย
เจียวบวมพี่
นั่นข้าบอกแล้ว รีบไปไหว้ขอขมาเลยไป
ครับ
ไปเลย
ไปหมดนี่เลยไป
ทวนหน้าอะไรมึง
เป็นตัวเลย
นะ
พวกแกสามคนมาเล่นพี่เล่นอะไรกันตรงนี้วะฮะ
อ้อยไอ้กะทิมันพามันมาทางลัดอ่ะ
ไอ้กะทิ ทางลัดบ้านแกอะไรมันโผล่อะไรตรงนี้โน่นเว้ยทางลัดอยู่ตรงโน่น
เหรอ ไปสิ
พวกเราเว้ย
ไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันครับ
ใหญ่
นี่ยังมาไม่ถึงกันเลยดิครับ
เดี๋ยวพอรถตำรวจวิ่งผ่านไปนะวิลลี่นะเราก็สวมรอยเข้าไปในกลุ่มเลย
เราก็ชนะของเรา
ไม่มีใครรู้
ไอ้บ่นอะไรวะหัวปู
ไปบ้าทำไมพวกเด็กวัดอะ วิ่งตามมันไปโทษเฮ้ย
เฮ้ยไอ้ขี้โกง
ไม่จะพูดได้นะ จานเบอร์7 17 22โรงเรียนเรานำ
เห็นไหมบอกแล้วมันต้องดูกันไป
โอ้ย
สู้เขาลูกพ่อสู้เขาลูกพ่อเฮ้ย มานู่นแล้วมานู่นแล้วครับไอ้ทรงผมไอ้ที่เหมือนโดนประทัดเนี่ยทรงอะไรนะแอปโร
ไอ้ขี้โกง
มันตามบี้เด็กผม 3 คนลูกอย่ามันแซงจะบอกให้อย่าให้มันแซงนะ
โอ้ย ไอ้ขี้เก๊ก ไอ้ขี้โกงขี้โกงกันเหรอวะ
โอ้ย
ระวัง
เงียบเถอะโอ้ย
ปล่อยเฮ้ยใจ
ไอ้ขี้โกง
โอ้ย
ไอ้ขี้เก๊ก
ลูกช้างขอโทษ ขอให้ความเจ็บปวดหายไปความใหญ่คงเดิมนะครับ โอ้ย
Don't be so serious. เชื่อมสัมพันธ์ครับเชื่อมสัมพันธ์ชัก
ขณะนี้ไอ้ตัวประหลาด2 ตัวนะครับเดินเข้ามาในเต็นท์นะครับท่าทางไม่เอาไหนเลยเอ็งจะมา
เมื่อไหร่จะชนะเขาเมื่อไหร่จะเป็นพระเอกกับเขาสักที
ก็นั่นนะดิ
ขอน้ำกินเด็กทุเรศจริงๆเลยนะครับเนี่ย
ก็ไอ้สามเวรนั่นดิถ้ามันไม่มาขัดขวางเราเราก็ชนะไปแล้วป่านเนี้ย
ไม่รู้มันชนะได้ยังไงเนี่ย
ก็ใช่ไงแล้วทำไมไม่ขัดขวางมันตั้งแต่ทีแรกไงปีเตอร์
ไม่ทันไงเพื่อนไม่ทันไง
ครับเนี่ยอ้าวแล้วใครมาเอา
โอ้โหกินน้ำกินน้ำเลยกดน้ำมา
เฮ้ย เดี๋ยว
เฮ้ยเพื่อนเราเหรอ
นี่คือภาค2ของกีฬาวันนี้นะครับเกมแพ้แต่คนไม่แพ้นะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับผมมันซัดกันนัวเลยเฮ้ยเชื่อมันจะกินหรอกจะบอกให้เฮ้ยเราไม่กังฟู แน่จริงเพื่อนอีกแน่เลยฟันเลยฟันเลยฟันเลย จัดทิ้งไม้ให้ได้
เอ้าทำไมไม่ตีกันฝรั่งงงมากเลย
พ่อ เป็นไงอะ เชียร์ไม่ได้ดูตาม้าตาเรือเลยเชียร์ที่ไหนก็แพ้ ไม่ต้องไปเชียร์ที่ไหนแล้วนะกลับบ้านช่วยแม่ขายก๋วยเตี๋ยว
ครับ